สิ่งที่เราต้องใช้นะคะ สบู่เตรียมสบู่ยี่ห้ออะไรมาก็ได้ พอดีที่บ้านใช้นกแก้วนะคะ เพราะว่าเราชอบเพราะกลิ่นมันหอม เราก็เลยเอาสบู่นกแก้วมานะคะ ส่วนท่าน ผู้ชมจะใช้สบู่ยี่ห้ออะไรก็ได้ตามที่เราชอบ เตรียมที่ขูดมานะคะ พวกขูดผลไม้ เราจะขูดสบู่ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ว่าสบู่เราหายไปไหน คือก้อนหนึ่งเนี่ยทำใช้ได้ทั้งหมด3ครั้ง เราทำใช้ไปแล้ว1ครั้งนะคะทำใช้ดีแล้วมันหอม แล้วมันใช้ได้ผลจริง เราก็จึงมาทำคลิปให้ท่านดูนะคะ อันนี้เราจะทำส่วนที่2แล้วค่ะ ส่วนแรกเราทำใช้ไปแล้ว อันนี้เราทำคลิปสบู่เราก็เอามาขูดนะคะ ขูดเราจะไม่ขูดหมดนะคะ ก้อนหนึ่งเราจะแบ่งใช้ได้ทั้งหมด3ครั้ง อันนี้เลยค่อยๆขูดนะคะ ขูดให้เป็นฝอยๆแบบนี้ค่ะ สบู่นี้บางครั้งขึ้นอยู่กับก้อนใหญ่ก้อนเล็กนะคะ ของเราพอดีมันเป็นก้อนใหญ่นะคะ เราก็แบ่ง3ครั้ง แต่ถ้าเกิดสบู่ใครก้อนเล็กอาจจะแบ่งได้2ครั้ง อันนี้แล้วแต่ยี่ห้อสบู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมใช้2ครั้งครั้ง2ครั้ง มันทำไมไม่ค่อยหอม อันนี้ปัจจัยอยู่ที่สบู่ด้วยนะคะ ขูดแบบนี้เลยค่ะ ขูดจนกว่าเราจะพอนะคะ ก้อนนี้ก็ไว้ใช้ครั้งที่3นะคะ ต่อไปเตรียมหน้ากากอนามัยมานะคะ จะเป็นแบบนี้ก็ได้แบบสีฟ้าก็ได้นะคะ หน้ากากอนามัยนี่มันจะมีลวดนะคะ มีลวดอยู่ตรงนี้ เราเอาลวดออกก่อนค่ะ เอาลวดตรงนี้ออกนะคะ เสร็จแล้วเราจะตัดออกส่วนหนึ่งนะคะ ตัดออกประมาณ3/4นะคะ ตัดออกค่ะ หลังจากตัดออกเสร็จแล้วนะคะ ส่วนนี้เราไม่ใช้ เราจะตัดออกนะคะ ส่วนนี้ค่ะ ตัดออก ส่วนนี้ก็ไม่ใช้นะคะ ตัดออก เสร็จแล้ว นะคะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่แล้วเราก็ เปิดช่องตรงกลางนะคะ เปิดช่องตรงกลาง เปิดให้เป็นช่องแบบนี้นะคะ เราก็เอาสบู่นี้ใส่ลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็เขย่าให้สบู่เราแน่นๆนะคะ ให้เนื้อสบู่แน่นๆค่ะ หลังจากอย่างนั้นเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ กรณีที่ห้องน้ำใครสกปรกมากๆนะคะ มีกลิ่นมากๆ ให้เตรียมเบกกิ้งโซดามาด้วยค่ะ แต่ถ้าเกิดห้องน้ำใครนะคะกลิ่นไม่แรงนะคะกลิ่นไม่แรงไม่เหม็นมากก็ไม่ต้องใส่เบกกิ้งโซดานะคะ อันนี้มี2กรณีนะคะ ถ้าเหม็นมากก็ให้ใส่เบกกิ้งโซดาลงไป1ช้อน ถ้าเกิดไม่เหม็นมาก เป็นห้องน้ำที่ไม่มีกลิ่นอับมากใช้แค่ครอบครัวเดียวนะคะ เราก็ไม่ต้องใส่เบกกิ้งโซดาก็ได้ หรือจะใส่ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ค่ะ เพราะนั้นเบกกิ้งโซดานี่ กรณีที่สกปรกมากๆนะคะ ใส่เบกกิ้งโซดาลงไป1ช้อน เบกกิ้งโซดานะคะ ใส่ลงไป1ช้อนแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเขย่านะคะ เขย่าให้เบกกิ้งโซดากระจายไปทั่วๆนะคะ หลังจากบีบเบกกิ้งโซดาให้กระจายไปทั่วๆเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปค่ะ เตรียมยาสีฟันมา1หลอดนะคะ ยาสีฟันยี่ห้ออะไรก็ได้ไม่ระบุต้องเป็นยี่ห้ออะไรนะคะ เพียงแต่รู้ว่าเตรียมยาสีฟันมา1หลอดค่ะ เสร็จแล้วบีบยาสีฟันใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวทำอันนี้กว้างๆนิดนึง บีบยาสีฟันลงไปในถุง บีบความยาวประมาณสัก10 เซนนะคะ บีบยาสีฟันลงไป เสร็จแล้วปากถุงนะคะ จับบีบมัดแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วลวดที่เราตัดออกนะคะ ลวดที่เราตัดออกแล้วก็มามัดที่ก้นถุง มัดให้แน่นๆเลยนะคะ มัดที่ก้นถุงแบบนี้ค่ะ อันนี้เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนผสมข้างในนี้มีสบู่ มีเบกกิ้งโซดา แล้วก็ยาสีฟันนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำสบู่ที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่นี้มาแขวนนะคะ มาแขวนอยู่ในโถชักโครกของเรา อันนี้เราไม่ได้แขวนข้างนอกนะคะ แต่เราเปรียบเทียบให้ดูว่าแขวนข้างในนะคะ แต่นี้เราจะใส่ให้ท่านดูเลยค่ะ ของเรานี่โถชักโครกแต่ละรุ่นมันอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าใส่ไว้ตรงไหนก็ได้ที่มันจมน้ำแล้วก็แขวนเอาไว้นะคะ ของเรานี่จะใส่แบบนี้ค่ะ แขวนเอาไว้ให้มันจมน้ำ แขวนไว้ตรงนี้ของเราเรามีที่เกี่ยวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แขวนไว้ แล้วก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมค่ะ เวลาเราทำธุระส่วนตัวเสร็จแต่ละครั้ง เวลาเรากดน้ำนะคะ น้ำที่ออกมานะคะ มันก็จะช่วยกระจัดคราบสิ่งสกปรกของเราให้หลุดออกไปเลยนะคะ ไม่ติดที่โถส้วม เพราะฉะนั้นถ้าเราทำอย่างนี้ทุกครั้งทุกครั้งโถส้วมเราก็จะไม่มีคราบ เราก็จะไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ ที่สำคัญเลยเราไม่ต้องมานั่งขัดส้วมแบบนี้ทุกวันทุกวันนะคะ เพราะว่าการขัดส้วมทุกวันก็ทำให้เราเหนื่อยมีภาระงานเพิ่มขึ้น อันนี้เราไม่ต้องขัดบ่อยๆแล้วค่ะ